ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนเต สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจโต สัพเพปเรนตุสังฆปา ยันโทปนรโตยะถามณิโชติ สัตโตยะถา สาธุขอให้บุญกุศลที่ทำในวันนี้จงส่งผลไปถึงดวงวิญญาณทั้งหลายด้วย มีญาติทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยและดวงวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ทั่วๆไป จงมารับบุญกุศลและสิ่งของที่ทำไม่ดีด้วย ถ้ามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญเป็นอาหารในทางใจเมื่อทำแล้วมารับแล้ว ขอให้ได้พบกับความอิ่มใจสบายใจ ขอให้บุญจงมารักษาขอให้เทวดาจงลงมาคุ้มครองขอให้มีร่างกายสดใสมีจิตใจเบิกบาน มีการงานเจริญรุ่งเรืองขอให้สมความตั้งใจ ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงจงพบแต่ความสุขความเจริญขอให้ได้รับพรอันประเสริฐนี้ สุขีที่ขายุโกภวะ อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพระลัง